สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะมาเก็บมะแบล็คเบอร์รี่นำพาค่ะ แบล็คเบอร์รี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่นทั้งหมดค่ะ แม่นทั้งหมดค่ะ หน่วยงามก็กินสดเนาะค่ะเนาะหน่วยไม่งามเอาไปเอ็ดแยมค่ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บค่ะเก็บมาฮอดแล้ว มื้อนี้ช่วงบ่ายฝนละตกว่าซั่น แต่ก็ <laughs> มีมามีได้ค่ะ เยอะมากค่ะ ตอนนี้ท้องฟ้าครึ้มๆค่ะ โอ้โอ้โอ้ย มาอันนี้สรรพคุณหลายหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้งามๆพ่อแม่พี่น้อง เก็บก็ต้องระวังนะคะ มันมีหนามบ่ <laughs> เห็นอยู่บ่น้อบัดนี้ โอ้ย เฮก็มีค่ะ เอาเฮมาแล้ว มีหน่วยงามหน่วยมีงามพ่อแม่พี่น้องแต่หลายคักมีเว้าค่ะ โอ้มองนี้งามๆค่ะ เมื่อวานตื่นเต้นค่ะมื้อนี้ ธรรมดาแล้วค่ะ <laughs> เมื่อวานตื่นเต้นอยู่ค่ะ มามื้อนี้คือมีตื่นเต้นเนาะคือเป็นธรรมดาป่ะนี่ เมื่อวานเป็นเธอแรกที่เห็นนะคะ ปกติก็ไม่ได้ย้างเฮา ปกติก็เลยย้างตามบนทางนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยเห็นเพนเลยเนาะค่ะเนาะ นั่นนี่แหละค่ะคันไม่ย้างเข้ามาก็ไม่เห็นเพนเลยอีเดีย ย้างเข้ามาก็เห็นมันดำกับพี่กดปอดอยู่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาผู้เดียวค่ะ มาผู้เดียวกะดี ไม่ได้ผู้กวนค่ะ แต่ว่ากะไม่ได้ผู้ฮ้องนะ แต่ก็เป็นเงียบๆเงาๆค่ะ <laughs> สรุปแล้ว มีคนมานำก็ดีละดีกว่าอยู่ค่ะ เป็นอันเงียบๆเงาๆ แต่คนก็ย่างอยู่ค่ะ อันนี้หม่องนี้แหละมีไกลหนทางไปเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้คือหนทาง ไม่ได้ติดหนทาง ผ้าไม่ได้มองกล้องให้ได้พ่อแม่พี่น้องเห็นนำอยู่บ่น้อบัดนี้ เก็บก็ต้องระวังนะคะ มันเป็นหนามนะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ของป่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง คนอยู่นี่ก็เก็บอยู่ค่ะ แต่ส่วนมากเขาละไม่เก็บ ก็คือกระเทียมป่าค่ะ พร้อมแล้ว กระเทียมป่าเขาไปซื้ออยู่ห้างพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อยู่ไม่ในป่าไม่ได้อึดไม่ยิไม่ได้ยะ เห็นแต่แหนเนาะบัดนี้ เห็นแต่แหนคนเก็บ โอ้ย โอ้ย เละ เละ หลายคักอยู่ค่ะ แต่หม่องนี้มันต้องได้มนต์จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ของป่าพ่อแม่พี่น้อง แค่นี้ก็เหลือแล่แล้วเนาะค่ะ เก็บค่ะ เก็บ บาดนี้ อย่าเว้าหลาย มาผู้เดียวแล้วเป็นเงาๆค่ะ <laughs> เก็บค่ะ ดำกิ๊บปี้กดปอดอยู่พ่อแม่พี่น้องโอ้ หลายคักค่ะ หน่วยงามหน่วยไม่งาม โอ้ยปีหน้ากันละม้วนอีกแล้วค่ะ ได้มองเก็บแล้วบัดนี้คันเพิ่นมีตัดทิ่มซะนะ ดำกิ๊บปี้กดปอดอยู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ พอเห็นพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube เฮาเพิ่นเอาไปเอ็ดแยมพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเอ็ดแยมเอาไปเอ็ดอัน มะเบอร์รี่โกนค่ะ เอ็ดมะแบล็คเบอร์รี่โกนนะเป็นมะเบอร์รี่แผ่นว่าซั่น อ๋อจมไม่ได้มาอันราสเบอร์รี่ว่าซั่นอันนี้มาราสเบอร์รี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> พาจมไม่ได้มาราสเบอร์รี่เนาะอยู่นี่ว่าซั่นอันนี้เป็นมาราสเบอร์รี่เดี๋ยวพาละเก็บเพิ่นเบิ่งค่ะ <laughs> หากระจม มาราสเบอร์รี่ค่ะอันนี้ เป็นมาราสเบอร์รี่ละน้อยค่ะ ส่วนมากแล้วเป็นแบล็คเบอร์รี่เลยอยู่นี่ อันนี้เป็นมาราสเบอร์รี่ค่ะแดงๆ หากระจมมาอยู่นี่ไม่ได้มาราสเบอร์รี่เนาะวะ โอ้ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้อง ดีละลายมี ของฟรีให้กินนะมาอันนี้จังมาเลยพ่อแม่พี่น้อง มาไม้ป่านี่ อันนี้เห็นพี่บางท่านเพราะว่ากินได้ภาษาแต่ผ้าไม่เคยกินไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักค่ะ งามแต่พ่อแม่พี่น้อง งามหลายๆค่ะ โอ้ย มาแบล็คเบอร์รี่อยู่เทิงนะ ป๊าด งามเลย เฮาไปไม่ได้เนาะ กระโพด กระโพด เอาแต่มองที่เอาได้นี่แหละค่ะ ขณะมองนี้นะเพื่อนแม่พี่น้อง หน่วยบักใหญ่อันนี้นะ